น้องเรานะครับ นอนกันนอนตื่นแล้วครับไปเล่นเครื่องบินกันครับ
ทำไมจมูกเลอะอะไรครับเนี่ย <laughs> กินซอสซอสมะเขือเทศอ่ะไปไปเล่นตรงลานนี้อ่ะลูก
กี่โมง อ่ะ
หนูได้เครื่องบินนี้มาจากที่ไหนนะ
ร้อนเด็ก
<laughs> แล้วถามนะถึงถามตื่นแล้วเหรอ
นะ
อ่ะลองเล่นสิอ่ะเวียงเลยเวียงเลยครับน้องทำเวียงลองเวียงดู ฟิวโฮ landing landing หน้าทิ่ม
ทำได้สองครั้ง
อ่ะลองทำดูทำต่อครับ
ไม่ใช่ไม่กี่นะ
อืม
ตอนที่หนูขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันแบบอยู่ข้างล่างนะ
อ๋ออ่ะถอยไปหน่อยครับอ่ะทำต่อเร็วฟิวฟิวโอ้นะ
ขึ้นไปดวงจันทร์
<laughs> โอ้ตุ่ม
อันนี้มันขลุ่มน้ำไป
มีทำบ้างนะครับน้องๆฟิว
หยุดไปบ้างนะ
ครับฟิวไปเลยฟิวโอ้ตุ่ม ไปเลยปิ้วบินไปเลยบอกเครื่องบินบินไปเลยโอ้โหบินโอ้ยลอยลอยข้ามหัวมามีเลยครับผมโอ้โหเท่มากเลยครับเมื่อกี้เท่จริงๆเลยครับผมอึ๊บไปต่อเย่ลองโยนแรงๆวู้ <laughs> เครื่องบินมาตกใส่มามีเลยน้องๆโอ้นี่อันนี้อันนี้คือแบบลอยได้หรือเปล่านี่หมุนได้นิดนึงเมื่อกี้อ่ะไปต่อเลยครับว้าว
ตกลงน้ำไปบินไปตรงนั้น
โยนเลยครับ สนุกไหมครับเนี่ยเอ้ยไปไหนแล้วโอ้ตกใกล้ๆตรงนี้นี่เองเมื่อไหร่น้องดารินจะมานะ
ว้าย
โอ้ลงไปหยิบมาเลยครับผมระวังดีๆระวังโดนโคมไฟเขาพังนะครับหืมมือมามีคือ
ฮ่า
หอมรสดีมากเลยครับ <laughs> บินไปหาลุงพบเลยเหรอฟิวก้าวดีๆ <laughs> หน้าทิมทิมหน้าไม่ใช่หน้าทิมทิมหน้าน้องธามเลยอ่ะบินไปหาลุงพบเลยเออข้ามลุงพบไปเลยนี่ไงไข่เขาหรือเปล่าลุงพบพี่มาตามหาไข่เหรอ <laughs> ฮึบปิ้ว <laughs> มันมันบินเอ่อมันบินไปตามลมหรือเปล่ามันเลยไปทางนู้นนะครับ
ว้าย
<laughs> สนุกไหม <laughs> มันมันสุกแล้วไม่ใช่หรอเหมือนเป็นไข่ต้มปะ เอาจริงเหรอเอาหนูนึกว่าไข่สุกโอ้ย เอาหนูนึกว่าทอดแล้วนั่นน่ะ ฟิวโอ้ข้ามหัวมันไม่เอาไม่ข้ามย้อนกลับเพราะว่าลมมันพัดไปทางหนูไงดูสิเห็นปะปุ้ย
เออเดี๋ยวเล่น
ตุ่มตุ่มตุ่มเลยเครื่องบิน เอ้ย
วาย
ว้ายสรุปอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆไม่ได้ไปไกลไหนเลย <laughs> โอเค ปิ้วกันแล้ว ปิ้วไปเลยอู
โอ้ย้
ตุ่ม <laughs> เครื่องบินเครื่องบินบินไปแค่นิดเดียว
ตามทำลายเครื่องบิน ตามทำลายเครื่องบิน
มันทวนลม
น้องโมจริง
มัน <laughs> ลมมันพัดมาทางนี้ไงวิววาย โอ้ลมเริ่มเย็นแล้วน้องๆทอดไก่อยู่นะคะนี่ร้อนไหม เปิดให้ดูกลัวร้อนนี่ น้ำมันยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อุ้ยทิ่มมามีเลยเครื่องบินไปทางนู้นลูก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไม่ไม่ไม่
ไหว
ไม่เอาไปทางป่าป๋าตรงนั้นครับลูกมันมีน้ำมันร้อน
ก็ลงมาทางแบบ
หนูไปเล่นทางนู้นอันตรายครับออกมาเลย ออกมาทางนี้ครับที่เล่นเยอะแยะครับมา
เพื่อ เมื่อกี้ มันแบบหนูเคลื่อนมาทางนี้มันก็ย้อนมาทางนี้
เออไปเล่นตรงนู้นดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย
ไหว
<laughs>
เล่น
ลมดีแล้วอ่ะ
ว้าย
โอ้ลมดีแล้วน้องธาม
สู่ไปดวงจันทร์ไหม
สูงไหมครับ วิตุ่ม
ตามทำลายเครื่องบิน
เหยียบมันไม่ได้นะเนี่ยเหยียบแล้วมันหักเลยนะครับ
ตามทำลายเครื่องบิน ว้าย ก็สู
<laughs>
ง
มีลมแล้วอากาศเย็นแล้วเมื่อตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อยค่ะ
ช่วยไปห้องน้ำนะ
ไม่เอาครับลูก จะบินไปทางนู้นทำไมล่ะครับเผื่อมีรถมา
เครื่องบินมาหมด
<laughs> กางเกงขายาว ร้อน <laughs> ขายาว อ้าว <laughs> นี่ไง ฟิว <laughs> สรุปมันไม่ได้ไปไกลนะน้องๆมันอยู่แค่ตรงหัวมามีเนี่ยแหละ
ว้าย มันบินไป
บินไปเลยฟิ
เอาวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
วดีไหมค้างอยู่บนต้นไม้
อันนี้
ครับ
หยุดหยุดคลิปก่อน
หยุดคลิปก่อนใช่ไหมทามเร็วๆครับ เดี๋ยวมามีจะพาน้องธามไปซื้อน้ำแข็งกับข้าวนะคะ
ซื้อน้ำโค้กไง
น้ำโค้กนะปุ้มกำลังซื้อมาให้ลูกป่ะเราไปซื้อข้าวก่อน ข้าวสวยเพราะเราทอดไก่ปีกไก่ไว้ครับเดินไปทางนี้ เวลาตอนนี้นะคะน้องๆเดี๋ยวมามีดูเวลาก่อนแป๊บนึง ห้าโมงจะห้าโมงครึ่งแล้วค่ะ นี่พระอาทิตย์ก็จะตกฝั่งนู้นเลย ไป นั่นน่าจะเป็นที่ซื้อข้าวกับน้ำแข็ง อุ้ย น้องธามวิ่งไปไกลแล้วค่ะ <laughs> น้องธามถามเขาสิครับว่ามีข้าวข้าวสวยขายไหมครับ อุ้ยต้นไม้อะไรตรงนู้นน้องๆสวยจังเลยมีแต่ดอกสีเหลือง ว้าวน้องธามเห็นเห็นต้นไม้นั้นไหมลูกดอกสวยมากเลย
ไม่ได้
พาไปดูลูกอะไรก็ไม่รู้มันมีก็ไม่รู้ ลูกโกโก้หรือเปล่า
เพื่อน
น้องธามไม่ใช่น้องธามอย่าไปจับเดี๋ยวมันหลุดลงมา
กินน่ะ
อุ้ยมีมดด้วยนี่
อยากกินน่ะ
มันคือลูกอะไรลองไปถามพี่เขาสิลูก ไปถามพี่ อุ้ย <laughs> มีมดด้วย ไปน้องธามไปดูสวน
ไหน
สวนเร็วๆนี่นี่นี่ไปสวนต้นไม้นั้นก่อนเร็วสวยมากเลยมีคนมากางเต็นท์เยอะอยู่เหมือนกันค่ะน้องๆบรรยากาศดีมาก <laughs> ไม่ใช่อันนี้มันกะเพราครับนี่น้องๆใบกะเพราน้องมาบอกให้มามีไอ้มามีบอกให้น้องธามไปดูสวน
นี่เหรอ
ดอกไม้ นี่ครับผม <laughs> ไปดูสวนดอกไม้น้องธามพาไปดูใบกะเพราสวยไหมครับพระอาทิตย์ก็จะตกตรงนี้ค่ะน้องๆน้องธามอย่าเข้าไปในสวนเขาครับ
ถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายให้โอเค เรารู้แล้วนะว่านี่คือต้นอะไรครับ
โกโก้
โกโก้ น
มันมีมี่ดยักษ์ด้วย
ถ้าสุกแล้วน่าจะเป็นลูกนี้ค่ะน้องๆมันมีมดด้วยนะ นี่เห็นไหมมีลูกสุกก็คือจะเหลืองๆแต่อันนี้ก็คือยังไม่สุก แต่เราอย่าไปเด็ดของเขานะรู้ไหมครับ
มันทำมีมด
โอเคป่ะไปเอาน้ำแข็งครับน้องธาม <laughs> น้ำแข็งมันหนักนะคะมามียกไม่ไหวเดี๋ยวพี่เขาขับรถกอล์ฟไปส่งเดินดีๆนะไม่เอาลื่นนะโอเค ไปเลยเราจะขึ้นรถกอล์ฟกันนะคะน้องๆอุ้ยไปเลย <laughs> ตื่นเต้นไหมเอ้ยเรานั่งรถกอล์ฟกันค่ะ ไม่ต้องเดินแล้ว
พาคนเหรอ
แต่ต้นไม้นั้นสวยมากเลยค่ะน้องๆดอกสีเหลืองเลย
ไม่
เดี๋ยวค่อยพาน้องดารินมาเดินเล่นพรุ่งนี้เนาะถ้าน้องดารินมาน่าจะดึกแล้วของพี่อยู่นั่นนะคะไอ้ที่ว่าเต็นท์รถค่ะ ตรงห้องน้ำเลย นี่นั่งรถกอล์ฟซิ่งเลยน้องธาม <laughs> ถือข้าวด้วยเดี๋ยวเอาข้าวไปกินกับไก่ทอดนะครับ
ข้าว ข้าวหล่น
หาถือดีๆห้ามทำหล่น
ข้าวหล่น
ทำหล่นอดกินนะครับ
ป๋างงแน่
ป๋างงเลยเรามา เรามาเรากลับเต็นท์ด้วยรถกอล์ฟ <laughs> ตรงนี้เลยโอเคถึงแล้วขอบคุณนะคะอ่ะอ่ะน้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็ง ป๊าป๊าน้ำแข็ง ป๊าป๊า นั่งรถกอล์ฟมาเลยพี่พารถกอล์ฟมาส่งขอบคุณค่ะวางบนนี้ก็ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ข้าวแล้ว ไปลุงพบ เคลียร์พื้นที่ก่อน ใช่แต่นะคะเราไปดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ น้องธามรีบมากนู่นน้องธามอยู่นู่นแล้วค่ะน้องๆเห็นไหม เสื้อลายๆอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น น้องธามรีบจัดไม่รอมามีเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ธาม เดินไปตรงนู้น มันตกไวนะต้องรีบเดินนะครับมาเร็ว
จะตอนกลางคืนแล้ว
ใกล้แล้วครับมา เดินไปยืนตรงนี้มีถ่ายรูปให้ ทำยืนตรงนี้ครับ จะเห็นไหมครับเนี่ยพระอาทิตย์จะลงแล้วเริ่มไม่เห็นแล้วนะน้องๆดู อุ้ยลงไปทีละนิด น้องธาม ฮึบเอ้ยหายไปแล้วถ้าเรามองขึ้นไปปุ๊บ
บ้านแล้ว
พระอาทิตย์จะกลับบ้านแล้ว <laughs> น้องธามอุ้ยหายไปยัง ถ้ามองด้วยตาคือเหลืออีกนิดเดียวเองค่ะน้องๆใช่ไหมน้องธาม
ไม่รู้ใกล้
ดูใกล้ๆไปแล้วหมดแล้ว อยู่ด้านอีกนิดนึง อยู่ด้านหลังภูเขา ลูกนู้นนะคะ บรรยากาศดีตอนนี้คืออากาศไม่ร้อนแล้วนะคะ เริ่มเริ่มเย็นสบายแล้ว นี่ น้องธามโชว์บรรยากาศหน่อยเร็ว มีคนมากางเต็นท์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะน้องๆนี่
บอดี้เต็ม
ไปแล้วอ่ะถ้าให้ดูจากตาเออดูจากตาเราก็เห็นแค่ส้มๆไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้ว ใช่ไหมคะน้องธาม ไปเดี๋ยวน้องดารินก็ใกล้ถึงแล้ว